วันนี้ผมเอาสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะฮะ มีเส้นทิพย์นะฮะ เส้นรองนั่งนะฮะ มาให้เพื่อนๆชมครับผม พิมพ์เนี้ยจะค่อนข้างที่จะหายากนะฮะ ส่วนใหญ่พระสมเด็จพระระฆัง พิมพ์พระประธานเนี่ย จะไม่ค่อยมีเส้นทิพย์สักเท่าไหร่นะฮะ องค์นี้ถือว่าเป็นพระที่สมบูรณ์มากๆนะฮะ เพื่อนๆ ตั้งแต่ฐานชั้นล่างนะครับ ฐานชั้นล่างนะครับ ฐานชั้นล่าง ฐานสิงห์ แล้วก็แท่น แล้วก็เส้นทิพย์นะครับ เส้นรองผ้าทิพย์นะฮะ ครับผม จนมาถึง วงแขนนะครับ เพื่อนๆเห็นไหม วงแขนจะเว้านะฮะ เว้าสวย จนมาถึง พระเศียรพระเกศนะฮะ จะยาวตรงนะฮะ แล้วก็ เส้นครอบแก้วนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูได้ว่า ลักษณะของสมเด็จวัดระฆังเนี่ย ครอบแก้วฝั่งด้านขวามือเรา นะฮะ จนไปถึงฝั่งด้านซ้าย นะฮะ ฝั่งด้านขวาเนี่ย เส้นจะไม่ติดกับขอบกระจกนะฮะ จะเป็นเส้นลาดชัน เพื่อนๆเห็นไหมครับ ทุกอย่างถูกต้องชัดเจนนะฮะ ของสมเด็จ เจ้าคุณโตนะครับผม ทั้งเนื้อการยุบตัว ของมวลสาร ทั้ง ผง อิทธิเจนะฮะ 8 ชนิดนะครับผม อยู่ครบถ้วนนะฮะ เนื้อเนี่ยสวยมากๆ จะค่อนข้างหาเนื้อนี้ค่อนข้างที่จะยากนะครับเพื่อนๆ จะเป็น เนื้อเหมือนเนื้อนมข้นนะฮะ เป็นเหมือนคล้ายๆ เหมือนไขมันปูนะครับผม สวยมากๆ องค์นี้นี่ คือกว่าจะได้มาเนี่ย โอ้โห ค่อนข้างที่จะยากมากๆครับเพื่อนๆ ครับผม ผมหยิบมาให้เพื่อนๆชมนะ เป็นขวัญตาเลย นะฮะ เนี่ยเดิมๆเลยครับ เป็นพิมพ์เดียวกับของ อาจารย์ต้อยเมืองนนท์นะฮะ กับ เซียนพระ คุณ ป๋องสุพรรณนะครับผม ที่เคยลงนิตยสารนะครับ เพื่อนๆดูได้เลย เนี่ยจะมีการยุบตัวรอยปูไต่นะฮะ รอยย่นนะครับผม สวยมากๆ เดี๋ยว ผมให้ดูด้านหลังนะฮะ ครับ เป็นอาจารย์ได้เลยครับ สบายเลยฮะ <laughs> หมื่นล้านก็ไม่ปล่อยครับ <laughs> กว่าจะได้มานะครับ ผมองค์นี้ 20 ปีได้เลย นะฮะ เนี่ยมวลสารครบถ้วนนะฮะ จะมีผงดำผงแดง รอยปูไต่นะครับผม อยู่ครบถ้วนเลย วันนี้ผมอยากจะให้เพื่อนๆคนที่รักพระเครื่องนะฮะ ลองส่องดู นะฮะ โอ้สวยมากๆครับผม ครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ A นะครับผม ครับผม ส่วนองค์ต่อไป ก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะฮะเกศทะลุซุ้มนะฮะพิมพ์ใหญ่ดีนะครับผมองค์นี้ก็จะเนื้อจะครบถ้วนเพื่อนๆเห็นไหมครับ มวลสารเนี่ยจะต่างกัน เห็นไหมฮะ เนื้อนี้จะเป็น ออกเนื้อนมข้น นะครับผมจะเป็นเหมือนไขมันปูนะฮะสวยมากๆส่วนเนื้อนี้ก็จะออก อมเหลืองนะครับจะแก่ทางว่านแล้วก็ทางกล้วยนะครับผม ที่ มวลสารที่ท่านสมเด็จโตได้ปลุกเสกนะครับ ครับผมเนื้อเนี่ยก็จะเหมือนกันครับผมจะมีมวลสารเนี่ยที่เก่ามากรอยปูไต่ปูโย ปูไต่นะครับผม การยุบตัวเนี่ยเหมือนกันเพื่อนๆเห็นไหม อันนี้ผมให้เพื่อนๆดูเป็นขวัญตาเลยนะครับเผื่อเพื่อนๆไปเดินเจอที่สนามพระนะครับ กว่าผมจะได้มานี่ สุดแสนจะลำบากสุดๆเลยครับผม อันนี้ผมมาเปิดให้เพื่อนๆชมเลยนะฮะเผื่อใครมีโอกาสได้พบเจอบ้างนะฮะ ครับผม นี่พิมพ์เดียวกับของ คุณป๋องสุพรรณแล้วก็ อาจารย์ต้อยเมืองนนท์เลยนะฮะเคยลงนิตยสารทั่วประเทศมาแล้ว นะฮะโอ้สวยมากๆครับ ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นสมเด็จ วัดระฆังยุคแรกเหมือนกันนะครับ ครับผมจะเป็นพิมพ์เล็กนะฮะแล้วก็องค์ต่อไปนี่ก็จะเป็น พิมพ์ฐานแซนนะฮะ เนื้อมวลสารจะออกเหลืองๆนะฮะแก่กล้วยนะครับผม ครับ ขอบพระคุณมากครับเพื่อนๆ